โอเคครับก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับแล้วก็อยู่ในเกมนะครับ วันนี้เรามาเล่นตัว ฟุชิกิบานะกันนะครับ จะเล่นเป็นสาย solar beam นะเพราะว่าผมเอา item damage มาถึง2 item นะครับ นั่นคือ Wise Card แล้วก็ Choice Spec นะครับ ตี2ตัวไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการเก็บ creep ไวนะครับ คือเราจะมี Razor Leaf ในตอน ลาเพนกวินตัวนี้พอดีนะครับ step ฟาร์มแรกๆเนี่ยใช้ skill ตามผมไปนะ เราจะได้ Razor Leaf มาตอนลาเพนกวินตรงกลางพอดีนะครับ อันนี้คือเขาจะ ผมลาตัวนี้แล้วกัน อย่างน้อยก็ตัดเวลเข้าไปนะครับให้พูลินไปคอยกันนะฮะ อ๋อเขาอยู่คนเดียวนะครับโยคุบะ ก็ไม่ได้นะ โยคุบะไปเวทป่านะครับ อันนี้ผมจะแย่งเขาได้ไหมเนี่ย ตีพร้อมกันอีก เราได้ครับเราแรงกว่า อุ้ย เขาเอาไปหมดแล้ว เฮ้ยผมได้มาอยู่ นั่นแน่ นั่นแน่เก็บเลือดทันอีก แต่จะชูดได้ไหม ไปไหนนะเลือดอยู่แค่นั้นนะไม่มีใครมาฆ่ามันเลย พุคุรินไปนู่นทำไมเนี่ยไม่โดน พุคุรินยังไม่เห็นอีกเหรอ ตบมัน ผมไล่ฆ่าตั้งนานพุคุรินมาตบทีเดียวตาย ขอได้ไหมตอนนี้อยากจะ โอเคอยากจะเวล7เร็วๆนะครับ โยคุบะเขาพยายามจะเวทป่าอยู่นะ พุคุรินฝืนมากนะครับฝืนชุดสกอร์นายเยอะเกินไป ไม่น่าโดนนะครับ โอเคผมได้นะ ทีนี้ผมก็ใกล้เวล7นะครับถ้าเราเก็บหมีกองนี้ได้ก็น่าจะเวล7พอดีเอ้ย เฮ้ยเรามีพิษ ชูดไม่ได้อะ มาผมเก็บสแต็กรอบอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนู้นอีก เอาหมีก่อนนะครับ ผมได้ตัวนี้ผมก็จะเวล7 solar beam มาแล้ว ยิงเข้าไป ก็ตาย แต่เขาอยู่ในป้อม จะตายแล้วนะ ก็ไม่ตาย เฮ้ยข้างบนคือแย่งไปเลย นี้เต่าเกิดแล้วนะครับ จะได้หรือเปล่าเราเนี่ย ยิงชิ่งเข้าไป ไอ้นี่จะมาชูดไม่ได้ชูด จะมาฉวยโอกาสเราอะ เปิดได้นะเนี่ยอยู่ทั้ง4ตัวนี้จะไม่น่าโดนลัด เดี๋ยวผมต้องยิงแล้วปะเนี่ย โอเค น่าจะฆ่าเขาได้นะครับเนี่ย แต่ผมยังไม่เวล9เลยยิงเข้าไปแล้วกัน ยิงธรรมดาก็แรงอยู่ ชูดละ เวล9แล้ว ยิงธรรมดาน่าจะตายโอเค4คะแนน พยายามชูดไปนะครับก่อนที่จะ5นาทีใครริวเดินมานี่ไหม เราช่วยยิง ไปไหนนะ โดนแล้วนะแต่ว่า เขามีโล่อะ ตายหรือเปล่า น่าจะโดนกลางหัว มาอีกแล้ว ไม่โดนไม่โดน เอ้ยแต่คือตาย คือฝืนมากแค่จะมาฟาร์ม คลิป บ้านตัวเองก็เหลือ ทำไมไม่ฟาร์มเห็นไหมเนี่ยกุ้งตัวนี้ ยิงยิงยิงตัวบาง เขาหลบได้ โอ้บานะบานะ โอ้โหไม่มันห้าวขนาดนี้ ยิงไปดิครับ เวล8แล้วเราอะฮะ ผมยังไม่อยากใช้เลย เพราะว่ามันตายหมดแล้ว โอ้โหนกอยู่ตรงนั้นพอดี โอเคเขาน่าจะตาย โดนตีธรรมดาไปหนึ่งทีตาย เฮ้ยนายจะเวล11แล้วล่ะ ขอโทษที ยิงเช็คพุ่ม ถ้ามีคนอยู่ต้องเดินออกแล้วล่ะ ไม่ใช่ว่าเบาเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห ต้องอติแล้ว แต่ว่ากบก็ตายอยู่ดี เอ้ย โอ้โหโดนลุมไม่รอดแล้ว เรียบร้อย เขาไปข้างบนหมดนะครับ จูดได้ไหม มานะอันติแล้ว แต่ไม่มีใครดันได้ โอ้ได้ไปดีครับ ข้างล่างครับข้างล่าง จะยิงแย่งเขาดีไหม แย่งไม่ได้นะครับเขาเอาบัฟไปแล้ว แต่เขาอาจจะมาชูด ไม่กลางข้างบน กำลังไปฟาร์มอยู่นะครับ เอสเบิร์น เกสเบิร์นอยู่ตรงนี้ ผมจะ ยิงไม่โดน อันนั้นคือตีธรรมดาได้นะโอ้จะตาย โอ้โอ้ย อะไรกันวะเนี่ย มากันเยอะแยะหมด และกบคือแบบมาดักรอพุ่มเลยนะ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือว่าเล่นสกิลหายตัวเข้ามา คือเต่ายังไม่เกิดโยคุบะตายนะครับ โอเคเกิดพอดีฟาร์ม ได้ทุกตัวนะจ๊ะ ผมจะยิงช่วยเขาแต่ว่า ตายไปซะแล้ว เดี๋ยวขอเวล13ก่อนนะครับถ้าเวล13 skill เราจะแรงขึ้นมาก แต่ว่าโรตอมจะเกิดว่ะ โรตอมตอนช่วง2นาทีสุดท้ายนี่สำคัญมากนะครับ 13 แล้ว เดี๋ยวมันน่าจะได้เอง มา2บีม2บีมล้าไม่ได้ไม่รู้จะยังไงแล้ว ยิงให้ก่อนเลยโอเค น่าจะตายผมยิงกลางหัว แต่คือนัวมาก ยิงไม่โดนยิงโดนใครวะ ไปไหนแล้วเนี่ย จะยิง เรียบร้อย เอสเปิร์น โอ้โลตอมเข้า เขาได้นกนะครับน่าจะไปตีกบแต่ว่า โลตอมเข้าไง โลตอมเข้ามาชูดเนี่ยมาชูดทุกคนมาชูดไหม ดันโลตอมได้ก็มีสิทธิ์ชนะเพราะเขาตายเยอะนะครับ ผมยิงช่วยมา อันติไปเลยนะจะตายกันหมดแล้วใช่ไหม เฮ้ย ยืนเฉยเอาเราอะ ชูดไป16คะแนน เอ้ย28เลย กี้เราเก็บมาเท่าไหร่ทำไมมัน28เดี๋ยวให้ไคริวชูดไปนะครับผมไม่มีสกอร์ชิลแล้วเขาเกิดมาเยอะน่าจะ ไม่มีบอลมาชูด น่าจะชูดไม่ได้น่าจะตายเองแหละ เหลืออีก50วินะครับ เดี๋ยวคูบะมานะ ให้กบไปไล่ฆ่าเดี๋ยวเรา รอยิง แต่มันเพิ่มเลือดเลย โอ้โหอันติด้วย แต่ว่าผมยิงแรงอยู่นะ ทะลุไปเลยครับ มีบาเรียก็ทะลุอ่ะเจอ solar beam อ่ะ เฮ้ยบานะ ผมแค่ ปาสลักบองเชฟพุ่ม กับมีตัวอยู่ มาแล้ว กบอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ยอันติไปแล้ว โอ้โห มากันเยอะแยะเนี่ย เยอะโคตร ไม่ให้ชูด ตายคู่อีก ตายหมดเลย จังหวะสุดท้ายนี่ปั๊ม damage รัวๆ โอเคครับก็จบนะครับสำหรับการเล่นตัวฟุชิกิบานะสาย solar beam นะเป็นสายที่ค่อนข้างเก่งนะครับแต่ว่าคุณต้องอยู่ระยะไกลนะ คือเป็นสายที่เราต้อง ยืนให้ดีนะครับพยายามอย่าให้ศัตรูเห็นตัวเราก่อน เราก็จะทำคะแนนได้เยอะนะครับ แล้วก็ทำ damage ได้เยอะนะ คือถ้าศัตรูเจอตัวเราก่อนเนี่ยเราจะโดนล้วงเลนทีนะครับเพราะเราไม่มี skill หนีนะ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ